นี่ หน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน บ้านสถานเป็นชุมชนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ได้น้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตจนเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านทุกคน ทุกหลังคาเรือนปลูกผักไว้กินเองอย่างที่เห็นนะคะ นี่ก็คือ ผักคะน้า ผักบุ้ง ผักกาด ต้นหอมนะคะ ทุกครัวเรือน ปลูกผักปลอดสารไว้เพื่อกิน ไว้เพื่อแบ่งปัน แล้วก็ไว้เพื่อจำหน่าย หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน เล็กๆ แต่ สามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารมาได้อย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา
อืม
ตั้งแต่แม่โตมาเนาะก็เคยปลูกผักปลูก พืชอะไรกินแหละ อืม แล้วก็รู้สึกว่าดีใจภูมิใจในตัวเองที่ทำให้มันสวยงาม แล้วก็ดีใจมีรอยยิ้มกับมันทุกวันนี้แม่แม่ก็มีรอยยิ้มกับมัน
อืม
เออ <laughs> มีความสุขทุกเช้าที่ได้รดน้ำรดอะไรมีความสุขกับมัน แค่นี้ได้แปดสิบบาทแล้วนะ
อ๋อ อันนี้คือคะน้าที่เราปลูกเองใช่ไหมคะ
จ้า
โอ้แค่นี้ขายได้เท่าไหร่นะคะ
จ้า แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทแล้ว โอ้โห
จ้า
ถ้าขายหมดนี่นี่ก็หลายร้อยนะคะเนี่ย
ก็ก็คงจะได้หลายร้อย
รอยยิ้มของเช้านี้ เจ้า ผักแกนสาม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเอาพักนี้อยู่คนที่กำเนาะ เอาเอาเป็นชุดหลัก บัตรชุดมันไปใหญ่ใหญ่ก็ต้องกัน
<laughs>
<laughs>